สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ แต่วันนี้จะพามาดูเอบิวนะครับ หลายคนนะครับ เวลาเป็นลูกแล้วสงสัยนะครับทำไม ลูกที่ออกมานะครับ สีดำนะครับ ลักษณะดำ นี่นะครับ ผลออกมาแล้วก็ดำนะครับ เนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับ เกิดจากหนึ่งนะครับ ลูก ดอกที่ออกมานะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ลูกไม่สมบูรณ์มันทำกะ นะครับ ก็เลยเสียก็เลยเน่าเปื่อยไปนะครับ เกิดจากตัวของตัวเขาเองนะครับ หรือการคัดของตัวเขาถ้าไม่สมบูรณ์ก็ก็จะคัดออก อีกอย่างหนึ่งนะครับ สาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ นี่นะครับ ตัวหนอนนะครับ ตัวนี้ตัวร้ายนะครับ อยู่ด้านใน นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ จะเป็นหนอนนะครับหนอนผีเสื้อนะครับ เข้าไปเจาะ นะครับ มาเจาะ อ่าตั้งแต่ดอกนะครับ ไม่ใช่มาเจาะในตอนที่เป็นผลหรือเป็นลูกนะครับ เนี่ย ก็จะมานะครับ มาไข่ ตัวผีเสื้อนะครับ ถ้าเราเห็นว่าบินสวยงามอันนี้น่ากลัวเลยนะครับ นี่นะครับ คือเราปล่อยนะครับ จนเนี่ยครับ เขาก็จะมา ไข่นะครับ มาไข่เอาไว้นะครับ นี่นะครับ มาไข่เอาไว้ นะครับ แล้วไอ้หนอนตัวนี้นะครับ พัฒนานะครับ แล้วก็เข้าเจาะ เจาะลูกตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะครับ เข้าไปกิน ส่วนใหญ่มันก็จะกินในเรื่องของเมล็ดนะครับ ไม่ได้กินเรื่องของเนื้อ ครับเนี่ยดอกนะครับค่อนข้างที่จะเยอะติดดอกเยอะ แต่ว่าเนี่ยครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ เราไม่ได้เข้ามาดูนะครับผีเสื้อก็จะมาไข่มาหยอดมาวางเอาไว้ นะครับ นี่ครับอาการของตอนนี้ก็คือน้ำไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าอยู่ดินเนี่ยครับข้างล่างนี่จะแห้งมากเลย นะครับ ระวังนะครับ ตัวผีเสื้อตัวหนอนผีเสื้อนะครับ ในเรื่องของ อ่าเข้ามาใช้ ครับตอนนี้ ลูกนะครับยังไม่ได้ชิมนะครับ ว่ารสชาติยังไง แต่ดูลักษณะของ ลูกเนี่ยน่าจะแตกต่างจากต้นอื่นสองต้นนี้นะครับ ติดลูกหลังสุด ทรงนะครับ ต้นบุ่มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะลูกใหญ่ นะครับถ้าเราเจอลักษณะของผลที่มันดำมันแห้งนะครับก็เกิดจากหนึ่งนะครับ ต้นลูกมันไม่สมบูรณ์มันก็คัดตัวของเขาออก อีกสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือ นี่นะครับหนอน หนอนพวกนี้เกิดจากผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อมาวางไข่นะครับ ตั้งแต่ ตอนที่เป็นดอกนะครับ แล้วก็ ขยับขยาย คาดลูกนะครับ นี่ ลูกที่เราเห็นเน่าเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยครับ นี่ครับรู นะครับ รูที่หนอนเข้าไปเจาะ นี่คือปัญหานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับของ เอบิว นะครับที่ผมเจอก็คือผีเสื้อ นะครับถ้าเรามีตัวล่อผีเสื้อตัวกำจัดผีเสื้อก็จะดีนะครับช่วย ลดนะครับหนอนระบาดได้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้นะครับลูกค่อนข้างที่จะเสียหายเยอะมากเลย นะครับ นะครับหนอนพอหนอนลงนะครับดอกมันดอกที่ออกมาเป็นลูกมันก็เลยเสียตามไปด้วยนะครับ นะครับระวังผีเสื้อตัวเดียว นะครับ ต้นนี้ต้นนี้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยลูกที่ออกมาครับลูกที่ออกมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ย นี่ทรงอีก นี่น่าจะเป็นทรง ไม่แน่ใจว่าทรงรีหรือว่าทรงกลมครับผลต้นนี้ ผลออกมา สวย นี่ครับลูกดำ นะครับ ระวังเรื่องของผีเสื้อแล้วกันนะครับ ส่วน บางครั้งถ้าไม่สมบูรณ์จริงๆบางลูกมันก็จะขับ นะครับเน่าไปเองโดยตามธรรมชาติอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่มันจะมานะครับผีเสื้อมาตั้งแต่ ช่วงที่เป็นดอกนะครับ ช่วงที่ออกดอก แล้วก็ไข่ เข้าเจาะ ตอนที่เป็นลูกกลม นะครับแต่อย่างนี้คือยังนะครับตัวนี้นะครับลูกหยดน้ำหรือก้นแหลมนะครับตัวนี้ลูกลูกจะออกเยอะนะครับสายพันธุ์นี้ หยดน้ำหรือก้นแหลม เดี๋ยวต้องวางระบบน้ำใหม่นะครับน้ำไม่ค่อยเพียงพอ นะครับ โอเคนะครับเนี่ยพามาดูนะครับ เอบิว นะครับที่ลูกมันสีดำลูกมันเน่านะครับก็เกิดจาก หลักๆสาเหตุก็ประมาณสองสาเหตุนะครับหนึ่งก็คือหนอน ครับมาจากผีเสื้อนะครับไข่เอาไว้แล้วก็เข้าตั้งแต่ช่วงดอกแล้วก็พอออกลูกก็จะทำให้ลูกเน่าลูกสีดำอีกอย่างหนึ่งก็คือการลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับเขาจะคัดของเขาเอง นะครับมันก็เลยทำให้ลูกมันเน่าเสียโอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ